การถูกบูลลี่ สร้างรอยแผลในระบบประสาท ล้อชื่อพ่อ ล้อเลียนลักษณะร่างกาย ล้อเลียนเพศสภาพ การคุกคามข่มขู่การใช้ความรุนแรง ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติที่เด็กไทยต้องเจอสารพัดในโรงเรียน ในประเทศที่มีการบูลลี่มากเป็นอันดับสองของโลกประจำปี สองห้าหกสาม ซึ่งรองมาจากญี่ปุ่น จากข้อมูลการบูลลี่ด้วยการใช้ตัวอักษรผ่านโซเชียลมีเดีย โดยกรมสุขภาพจิต การบูลลี่นั้นไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะทุกการบูลลี่สามารถสร้างรอยแผลที่มองไม่เห็นทางจิตใจ แต่เพราะการมองไม่เห็นนี้ทำให้เหยื่อมักไม่ได้รับการดูแล และซ้ำร้ายกว่านั้น การศึกษาล่าสุดพบว่าผลของการบูลลี่ ได้ฝากบาดแผลทางกายไว้ที่สมองของคนเราอีกด้วย ช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมานี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นกับสมองเมื่อถูกบูลลี่ และพบว่าการบูลลี่สามารถเห็นรอยแผลเป็นทางระบบประสาท โครงสร้างสมองได้รับความเสียหาย และเซลล์สมองตายลงจำนวนมาก และยังพบความสัมพันธ์ระหว่างความเสียหายของโครงสร้างสมองนี้ กับความคิดฆ่าตัวตาย การบูลลี่นั้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในโรงเรียน แต่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ในสังคม ทั้งที่บ้าน วัด โรงเรียน และสถานที่อื่นๆ รวมถึงทุกคนสามารถเป็นเหยื่อของการบูลลี่ได้ การที่โลกถูกเชื่อมต่อกันด้วยโซเชียลมีเดียทำให้การบูลลี่เกิดขึ้นได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยไซเบอร์บูลลี่ ปัญหาการบูลลี่นั้นไม่ใช่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ คนรอบข้างเองก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะสนับสนุนให้สังคมมีการบูลลี่ต่อไป หรือจะกล้าออกจาก safe zone ของตนเองเพื่อต่อต้านสิ่งที่ทำร้ายคนในสังคม และตัวเหยื่อก็ควรขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างและบริการด้านสุขภาพจิตก่อนที่ปัญหาจะลุกลาม จนส่งผลกระทบกับตนไปตลอดทั้งชีวิต
ที่มาก็จากตรงนี้นะครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยนะทุกคนนะ อ่ะทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ